ไม่รวยแต่ใจเกินร้อยผัวเมียเก็บเงินสิบปีขี่ซาเล้งทอดกฐินคนแห่ร่วมบุญยอดกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านขบวนซาเล้งหนึ่งร้อยแปดคันที่นายทองดำอายุหกสิบสี่ปีและนางพรหมอายุหกสิบสามปีสองสามีภรรยาที่ประกอบอาชีพรับจ้างปอมะพร้าวเล็กๆฐานะไม่ได้ร่ำรวยมักจะใช้รถซาเล้งขนถ่ายพืชผลทางการเกษตรรวบรวมพี่ๆน้องๆนำรถซาเล้งที่ผูกพันกับครอบครัวตกแต่งด้วยดอกไม้และผูกผ้าสีต่างๆพร้อมประดับประดาอย่างสวยงามจัดขบวนแห่รอบตำบลดอนมโนราก่อนจะแห่รอบโบสถ์สามรอบอย่างไรก็ตามขณะที่ขบวนแห่องค์กฐินรอบโบสถ์ก็มีแตรวงเล่นดนตรีสร้างสีสันทำให้สาวน้อยสาวใหญ่อดใจไม่ไหวลุกขึ้นมาเต้นหน้าขบวนกันอย่างคึกคักและมีนางเล็กอายุหกสิบปีแม่ค้าผลไม้ในกรุงเทพมหานครซึ่งมาร่วมงานกฐินได้โชว์สเต็ปเต้นกระจายมันสุดเหวี่ยงแบบลืมว่าตนเองอายุหกสิบปีตลอดเวลาที่เดินรอบโบสถ์สามรอบและเดินเข้าศาลาอเนกประสงค์ระยะทางรวมเกือบห้าร้อยเมตรทำให้เมื่อดนตรีเล่นจบป้าเล็กก็คอพับตามสภาพอายุจากนั้นได้มีพิธีทอดกฐินนำโดยนายทองดำอายุหกสิบสี่ปีและนางพรหมอายุหกสิบสามปีที่เก็บหอมรอมริบเงินมากว่าสิบปีรวบรวมเงินมาทำบุญได้ ห้าแสนสองหมื่น บาทและมีผู้ร่วมทำบุญกฐินสายต่างๆอีกเป็นจำนวนมากทำให้ได้ยอดกฐิน หนึ่งล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทซึ่งพระปลัดเจริญคเวสโกเจ้าอาวาสวัดดอนมโนราจะนำไปสมทบสร้างกำแพงวัดเป็นปูนปั้นให้สวยที่สุดในจังหวัดสมุทรสงครามสำหรับวัดดอนมโนราตั้งอยู่ที่ตำบลคลองมโนราพื้นที่หมู่ห้าเป็นวัดที่สร้างขึ้นสมัยต้นรัชกาลที่ห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสภาพแวดล้อมอยู่ในสวนลึกได้มีการจัดสร้างวัดเริ่มตั้งแต่กุฏิสงฆ์เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า และได้ขออนุญาตตั้งวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ได้รับวิสุงคสีมาเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สำหรับสิ่งสำคัญของวัดดอนมโนรานั้นได้แก่พระประธานในอุโบสถพระประธานรูปใหญ่กลางแจ้งและอุโบสถหลังเก่าทรงไทยเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง By ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ